ฮะ
สวัสดีค่ะทิพย์นะคะจากช่องมอล่า in Japan ค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะทิพย์ก็จะเก็บภาพบรรยากาศการแพ็คตู้นะคะ เมื่อวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ มาฝากทุกคนกันค่ะ รอบนี้นะคะเราก็จะไปแค่1ตู้ค่ะ เพราะว่าของไม่เยอะนะคะ แล้วก็โชตะต้องการเคลียร์พื้นที่เพื่อจะลงตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ ล็อตนี้นะคะสินค้าของเรานะคะ ก็จะเป็นปั๊มน้ำปั๊มพ่นยานะคะปั๊มแบบแรงดันสูง เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้ก็จะไปเยอะนะคะ รอบนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อทิปเข้ามาได้นะคะ เพราะว่ามันยังว่างอยู่เป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับ ของทิปนะคะก็จะขายเหมาเป็นหลักนะคะ เป็นขายส่งเป็นหลักค่ะ หน้าร้านก็จะอยู่ที่วังสามหมออุดรธานีค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบแบบบางทีก็มีคนถามว่ามีอะไรบ้างก็มีตั้งแต่รถไถอุปกรณ์การเกษตรต่างๆค่ะ ก็ตามรูปเลยค่ะ สินค้าแต่ละล็อตนะคะ เข้าไปก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีการเปิด pre-order เปิดจองก่อนประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นพวกเลื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น steel แล้วก็จะมีทั้ง steel แล้วก็เป็นคระอะไรอย่างเงี้ย ก็งานแต่ละอย่างนะคะ ก็จะเป็นราคาไม่เท่ากันค่ะ อยู่ที่ rate ที่เราได้มาด้วยนะคะ ซึ่งปกตินะคะที่จะนำเข้าไปประมาณ 2 เดือน 2 เดือนครั้ง 2 เดือนครั้งค่ะ อย่างเช่นพวกเครื่องยนต์ดีเซลอย่างเงี้ยเราก็ต้องปล่อยนะคะ ปล่อยน้ำมันเครื่องออกเพื่อไม่ให้มันเลอะตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ช่างอย่างนี้เราก็มีมาด้วยนะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อทิปเข้ามาได้นะคะ